สาม ตอบคำถามข้าหลวงไว่ ถาม เมื่อคราวที่ท่านโพธิธรรมมาเมืองจีน และได้เข้าพบฮ่องเต้ ตอนนั้นวู่เหลียงฮ่องเต้ได้ถามท่านโพธิธรรมถึงกุศลที่ท่านจะได้รับ จากการสร้างวัด อุปสมบทพระภิกษุ แจกทาน ตั้งโรงเจ ที่ท่านทำมาตลอดนั้นว่าจะมีมากมายเพียงใด แต่ท่านโพธิธรรมกลับตอบว่า มิได้รับกุศลอันใดเลย กระผมไม่เข้าใจจริงๆ ว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น รบกวนท่านอาจารย์ช่วยอธิบายให้กระผมเกิดความกระจ่างด้วยขอรับ ตอบ มันไม่เกิดกุศลอันใดเลยจริงๆ ท่านอย่าได้กังขาในคำพูดของท่านปรมาจารย์เลย จิตของฮ่องเต้ตกอยู่ภายใต้ความเห็นผิด เขาไม่ได้เข้าใจคำสอนอันแท้จริงของพุทธศาสนาเลย คุณความดีต่างๆ เช่น การสร้างวัด อุปสมบทพระภิกษุ แจกทาน ตั้งโรงเจ และอื่นๆในทำนองนี้นั้น จะทำให้เธอแค่รู้สึกอิ่มใจเป็นสุข ซึ่งหาใช่กุศลอันใดไม่ กุศลจะพบได้ ก็ในกายแห่งธรรมเท่านั้น ซึ่งไม่มีสิ่งใดที่จะต้องทำเกี่ยวกับการกระทำเพื่อความสุขอิ่มใจเลยแม้แต่น้อย การแจ้งในจิตเดิมแท้คือกุง และความสม่ำเสมอหนักแน่นมั่นคงคือเต็ก เมื่อจิตของเราทำงานโดยปราศจากเครื่องหน่วงเหนี่ยว เราก็จะมั่นคงอยู่ในสถานะที่จะเข้าใจสภาวะที่แท้จริง และความอัศจรรย์ในการทำหน้าที่ของจิตของเราเอง ซึ่งณขณะนั้นเรียกได้ว่าเราได้ลุถึงกุงเต็ก หรือกุศล โดยภายในแล้ว การรักษาจิตให้อยู่ในอารมณ์ที่นอบน้อม ถ่อมตน คือกุง และโดยภายนอกแล้ว การประพฤติตนด้วยความถูกต้องชอบธรรม คือเต็ก ทุกๆสิ่งที่เป็นการแสดงออกของจิตเดิมแท้ คือกุง แก่นแท้ของจิตที่อิสระจากความคิดปรุงแต่ง คือเต็ก การไม่หลงออกไปนอกภาวะแห่งจิตเดิมแท้ คือกุง การไม่ทำจิตแปดเปื้อนด้วยสิ่งมัวหมองเมื่อใช้มัน คือเต็ก ถ้าเธอแสวงหากุศลที่แท้จริงในธรรมกาย การกระทำอย่างที่ฉันแนะนำ สิ่งที่เธอจะได้รับก็คือกุศลอันยิ่งใหญ่ บุคคลผู้บำเพ็ญกุศล ย่อมไม่ดูถูกดูแคลนผู้อื่น และในทุกโอกาส เขาจะปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ บุคคลผู้ชอบดูถูกผู้อื่น จะไม่สามารถกำจัดความเห็นผิดเรื่องอัตตาตัวตนออกไปได้ นั่นแสดงให้เห็นความขาดพร่องซึ่งกุงของเขา เพราะความหลงตัวเองและนิสัยที่ชอบดูถูกผู้อื่น เขาจะมิอาจเข้าใจจิตเดิมแท้ได้เลย และนี่ก็แสดงให้เห็นความขาดพร่องซึ่งเต็กของเขา ท่านนักศึกษาทั้งหลาย เมื่อจิตเราสามารถทำงานได้อย่างคล่องตัว โดยปราศจากอุปสรรคสอดแทรก นี่คือกุง และเมื่อจิตของเราทำหน้าที่ได้อย่างเที่ยงตรงไม่หวั่นไหว นี่คือเต็ก การฝึกจิตของตนคือกุง การฝึกร่างกายคือเต็ก ท่านนักศึกษาทั้งหลาย กุศลที่แท้จะหาได้ก็ภายในจิตเดิมแท้เท่านั้น มันไม่สามารถจะได้มาโดยการบริจาคทาน ถวายสังฆทาน หรืออื่นๆในแบบเดียวกัน เราจึงควรแยกให้ออกระหว่างกุศล และความสุขอิ่มใจ มันไม่มีอะไรผิดเลยที่ท่านปรมาจารย์ได้พูดไป มันเป็นเพราะฮ่องเต้เองต่างหากที่มิได้เข้าใจทางที่แท้จริงเลย ถาม ได้มีการถือปฏิบัติกันอย่างแพร่หลาย ที่ทั้งพระและฆราวาสจะนิยมท่องบนชื่ออามิตาพุทธ ด้วยความหวังว่าจะได้ไปเกิดในดินแดนสุขาวดีทางทิศตะวันตก เพื่อแก้ความสงสัยของกระผม ขอท่านอาจารย์ได้โปรดช่วยแก้ข้อสงสัยด้วยว่า มันเป็นไปได้หรือไม่ สำหรับพวกเขาที่จะไปเกิดอย่างนั้นจริงๆ ตอบ จงตั้งใจฟังให้ดี ฉันจะอธิบายให้ฟัง เนื่องด้วยในพระสูตรที่กล่าวโดยพระภควัตที่เมืองสาวัตถี เพื่อนำคนไปสู่ดินแดนบริสุทธิ์ทางทิศตะวันตก ซึ่งมันค่อนข้างจะชัดเจนว่า ดินแดนนั้นมิได้ห่างไกลจากที่เราอยู่นี่เลย สำหรับระยะทางประมาณ หนึ่งแสนแปดพัน ไมล์ที่ท่านกล่าวนั้น เป็นอุปมาแทนอกุศลทั้งสิบ และมิจฉาทิฏฐิทั้งแปดในตัวเราเองต่างหาก สำหรับบุคคลผู้ด้อยปัญญาก็ดูจะเป็นสิ่งที่ไกล แต่สำหรับผู้มีสติปัญญาเลิศ อาจกล่าวได้ว่ามันใกล้เสียจริงๆ แม้ธรรมแท้จะมีเพียงหนึ่ง แต่บุคคลกลับแตกต่างกันออกไปตามสติปัญญา เพราะพวกเขาล้วนแตกต่างกันในระดับของความสามารถที่จะรู้แจ้ง และระดับของความโง่เขลา นั่นคือ คนบางคนอาจเข้าใจอะไรได้รวดเร็วกว่ากันมาก ในขณะที่ผู้โง่เขลา เฝ้าท่องบ่นชื่ออมิตตพุทธและอธิษฐานให้ได้ไปเกิดในดินแดนบริสุทธิ์ ผู้ฉลาดกลับทำจิตให้บริสุทธิ์เสียเอง ดังที่พระพุทธองค์กล่าวไว้ว่า เมื่อจิตของเขาบริสุทธิ์ ดินแดนของพุทธะก็บริสุทธิ์ขึ้นมาทันที แม้เธอจะเป็นชาวตะวันออก หากจิตของเธอบริสุทธิ์ เธอก็ไร้ซึ่งบาป ในทางตรงกันข้าม แม้ว่าเธอเป็นชาวตะวันตกก็ตาม หากจิตเธอไม่บริสุทธิ์ เธอก็ไม่อาจพ้นจากบาปได้ เมื่อคนตะวันออกทำบาป แล้วพากันท่องบ่นชื่ออามิตาพุทธ และเฝ้าอธิษฐานให้ไปเกิดในดินแดนตะวันตก แต่ในกรณีคนบาปเป็นชาวตะวันตก เขาจะอธิษฐานไปเกิดที่ใดอีกเล่า ทั้งคนธรรมดาทั่วไป และผู้โง่เขลางมงาย มิได้เข้าใจทั้งเรื่องจิตเดิมแท้ หรือเรื่องดินแดนบริสุทธิ์ในตัวของเขาเองเลย เขาเฝ้าหวังแต่เพียงว่าจะไปเกิดในดินแดนตะวันตกหรือตะวันออกเท่านั้น แต่สำหรับผู้ที่รู้แจ้ง ทุกๆแห่งย่อมเหมือนกัน ดังเช่นที่พระพุทธองค์เคยกล่าวไว้ว่า ไม่ว่าที่ใดที่พวกเขาเกิด พวกเขาจะมีความสุขสบายอยู่เสมอ พวกเขาหมายถึงบุคคลผู้รู้แจ้ง หากจิตของท่านอิสระแล้วจากมาร ดินแดนในตะวันตกก็มิได้ไกลจากที่นี่เลย แต่มันเป็นการยากจริงๆที่บุคคลผู้มีจิตใจไม่บริสุทธิ์ จะไปเกิดที่นั่นด้วยการท่องบนอมิตตพุทธ ฉันอยากจะแนะพวกเธอท่านนักศึกษาทั้งหลาย ประการแรก หลีกให้พ้นจากอกุศลทั้งสิบ แล้วเธอจะเดินทางไปได้หนึ่งแสนไมล์ ประการต่อไป หลีกให้พ้นจากมิจฉาทิฐิทั้งแปด นี่ก็หมายถึงเธอจะเดินทางไปได้อีก แปดพัน ไมล์ หากเราสามารถแจ้งชัดต่อจิตเดิมแท้อยู่เสมอ และประพฤติตนให้มั่นคงไม่หวั่นไหวในทุกๆโอกาส แค่ชั่วพริบตา เราอาจจะไปถึงดินแดนบริสุทธิ์ และพบกับองค์พระอมิตตพุทธ เพียงถ้าเธอประพฤติตนอยู่ในกุศลทั้งสิบ มันก็มิได้มีความจำเป็นเลยที่จะไปเกิดที่นั่น ในทางตรงกันข้าม หากเธอมิได้หลีกออกจากอกุศลทั้งสิบในใจเธอ องค์พุทธะที่ไหนจะมาพาเธอไปที่นั่น ถ้าเธอเข้าใจคำสอนแห่งการไม่เกิดอีกของนิกายเฉียบพลัน มันจะใช้เวลาเพียงชั่วขณะเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เธอเห็นดินแดนตะวันตก หากเธอไม่เข้าใจ เธอจะไปถึงที่นั่นได้อย่างไร ด้วยการท่องบ่นชื่อองค์พระอมิตตพุทธ ระยะทางมันดูออกจะไกลเสียเหลือเกิน บัดนี้ พวกเธอจะพอใจไหม หากฉันจะย้ายดินแดนบริสุทธิ์มาไว้ที่นี่ เดี๋ยวนี้ เพื่อให้พวกเธอทุกคนได้เห็นมัน ที่ประชุมกล่าวตอบ หากเราสามารถเห็นดินแดนบริสุทธิ์ได้ที่นี่ มันก็ไม่มีความจำเป็นอันใดเลยสำหรับเราที่จะไปเกิดที่นั่น ขอท่านอาจารย์ได้โปรดเมตตาให้พวกเราได้เห็นมันที่นี่ด้วยเถิด ท่านเว่ยหลางกล่าวต่อ ท่านทั้งหลาย ร่างกายของเรานี้คือเมือง ตา หู จมูก ลิ้น กาย คือประตู มันมีประตูภายนอกห้าประตู และประตูภายในอีกหนึ่งประตู คือความคิดปรุงแต่งนั่นเอง จิตใจคือพื้นดิน จิตเดิมแท้เป็นกษัตริย์ผู้ที่อาศัยอยู่ในอาณาจักรของใจ เมื่อใดที่จิตเดิมแท้อยู่ กษัตริย์ก็อยู่ และเมื่อนั้นกายและจิตของเราก็มีอยู่ แต่เมื่อจิตเดิมแท้หายไป มันก็ไม่มีกษัตริย์ เมื่อนั้นกายและจิตของเราก็สลายไป เราจะต้องทำงานเพื่อพุทธภาวะภายในจิตเดิมแท้นั้น และไม่ควรแสวงหามันจากภายนอกตัวเราเองเลย ผู้ที่ยังโง่เขลาต่อจิตเดิมแท้ของตน ก็คือคนธรรมดาสามัญ แต่ผู้ที่รู้แจ้งต่อจิตเดิมแท้ของตน ก็คือพุทธะ ผู้มีเมตตาอย่างยิ่ง คือพระอวโลกิเตศวร ผู้ที่ยินดีในการบริจาคทาน คือพระมหาสถามะ ผู้สามารถทำชีวิตให้บริสุทธิ์ คือพระศากยมุนี ผู้มีความเสมอภาคและซื่อตรง คือพระอมิตาพุทธ ความเห็นเรื่องอัตตาตัวตน หรือเรื่องความมีความเป็น คือเขาพระสุเมรุ จิตที่เสื่อมทรามคือมหาสมุทร กิเลสคือคลื่นยักษ์ ความชั่วช้าเลวทรามคือมังกรร้าย ความคดโกงทุจริตคือปีศาจ อารมณ์ที่น่าเบื่อและไร้สาระทั้งหลายคือสัตว์น้ำ ความโลภและความเกลียดชังคือนรก อวิชชาและความหลงคือสัตว์ป่า ท่านนักศึกษาทั้งหลาย หากพวกท่านประพฤติปฏิบัติในกุศลทั้งสิบอยู่เสมอ สวรรค์ก็จะปรากฏต่อเธอทันที และเมื่อพวกท่านสามารถกำจัดความคิดเรื่องอัตตาตัวตน และความมีความเป็นออกไปได้ เขาพระสุเมรุก็ทลายลง เมื่อจิตเธอไม่เสื่อมทรามอีกต่อไป มหาสมุทรก็เหือดแห้ง เมื่อเธออิสระจากกิเลสเครื่องมัวหมองทั้งหลาย คลื่นยักษ์คลื่นน้อยก็สงบ เมื่อความชั่วช้าไม่ข้องเกี่ยวกับเธอ ปลาและมังกรร้ายก็ตายหมด และในอาณาจักรแห่งใจของเรา มีองค์ตถาคตแห่งความรู้แจ้ง ที่ช่วยส่องแสงสว่างอันทรงพลัง ออกสู่ภายนอกทางประตูทั้งหก และทำให้ประตูเหล่านั้นบริสุทธิ์ แสงสว่างนี้แรงพอที่จะส่องทะลุผ่านสวรรค์ชั้นกามาวจร และเมื่อมันวกกลับเข้ามาภายใน มันจะกำจัดพิษทั้งสามโดยทันที กำจัดบาปกรรมทั้งหลายของเราที่จะทำให้เราตกนรก หรือไปเกิดในอบายภูมิทั้งหลาย และยังทำให้พวกเราเกิดความชัดแจ้งทั้งภายในและภายนอก ดังนี้ เราจึงไม่แตกต่างกับผู้ที่ไปเกิดในดินแดนบริสุทธิ์ทางทิศตะวันตก แล้วอย่างนี้หากเราไม่ฝึกฝนตนเองให้ได้ดังกล่าวนี้ เราจะไปถึงดินแดนบริสุทธิ์ได้อย่างไร ท่านนักศึกษาทั้งหลาย บุคคลผู้ปรารถนาจะฝึกฝนตนเอง อาจจะทำที่บ้านก็ได้ โดยไม่จำเป็นต้องมาอยู่วัดเสมอไป ผู้ที่อยู่กับบ้านเรือนแต่ขยันฝึกฝนตนเอง เปรียบเหมือนชาวตะวันออกผู้มีจิตใจดีงาม ส่วนผู้ที่อยู่ในวัดแต่ไม่ยอมปฏิบัติ ก็มิต่างอะไรกับชาวตะวันตกผู้มีจิตใจชั่วร้าย ตราบที่จิตนั้นบริสุทธิ์ มันก็คือดินแดนตะวันตกอันบริสุทธิ์ของจิตเดิมแท้ของตนนั่นเอง ที่ประชุมถาม แล้วเราจะฝึกฝนตนเองที่บ้านได้อย่างไร ท่านเว่ยหล่างตอบ ฉันจะให้สโลกแก่พวกเธอ ถ้าพวกเธอนำมันไปปฏิบัติ เธอก็จะอยู่ในที่เดียวกับบุคคลผู้อยู่กับฉันอย่างถาวร ในทางตรงกันข้าม หากเธอไม่นำไปปฏิบัติ เธอจะก้าวหน้าไปในทางนี้ได้อย่างไร แม้ว่าเธอจะปลงผมออกบวชก็ตาม สำหรับจิตที่ซื่อตรง การรักษาศีลก็ไม่ใช่สิ่งจำเป็น สำหรับพฤติกรรมที่เที่ยงตรงไม่หวั่นไหว การปฏิบัติทางฌานก็เป็นสิ่งที่ยกเว้นได้ บนหลักแห่งความกตัญญู เราจุนเจือเลี้ยงดูบิดามารดาและลูกหลาน บนหลักแห่งความชอบธรรม ผู้สูงส่งและผู้ต่ำต้อย ล้วนยืนอยู่เคียงข้างกัน บนหลักแห่งเมตตาธรรม ผู้อาวุโสและผู้อ่อนกว่า ต่างปรารถนาดีต่อกันและกัน บนหลักแห่งขันติธรรม เราไม่ทะเลาะเบาะแว้ง แม้อยู่ท่ามกลางหมู่ศัตรู หากสามารถพากเพียรเอาไม้สีกันจนติดไฟได้ เมื่อนั้นดอกบัวแดงก็จะผุดขึ้นท่ามกลางโคลนสีดำ สิ่งที่มีรสขมย่อมเป็นยาที่ดี คำพูดที่ไม่เสนาะหู ย่อมเป็นคำเตือนที่จริงใจ ด้วยการปรับปรุงแก้ไขความผิดของตน เราย่อมเกิดปัญญา ด้วยการปกป้องความผิดของตน เรากำลังทรยศต่อจิตใจของตนเอง ในชีวิตประจำวัน ควรปฏิบัติเพื่อลดความเห็นแก่ตัวอยู่เสมอ พุทธภาวะมิได้ได้มาด้วยการบริจาคทาน โพธิเป็นสิ่งที่จะพบได้ในจิตของเราเท่านั้น มันไม่มีประโยชน์อันใด ที่จะแสวงหาความมหัศจรรย์นั้นจากภายนอก ผู้ที่ได้ฟังสโลกนี้แล้วนำไปปฏิบัติ จะพบกับสวรรค์ในปัจจุบันเลยทีเดียว ท่านนักศึกษาทั้งหลาย พวกท่านควรนำสโลกนี้ไปปฏิบัติ แล้วท่านจะแจ้งต่อจิตเดิมแท้ และบรรลุถึงซึ่งพุทธภาวะได้โดยตรง